สวัสดีค่ะสวนตั้งสินตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เป็นสวนขายต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะวันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาชมกันขนต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะขนาดไม่เกิน1.20 เมตรนะคะไซส์นี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ต้นละ 2,000 บาทค่ะ ถุงนะคะจะยาว 90 เซนค่ะกว้าง 70 เซนนะคะทางสวนจะใช้เป็นดินเหนียวนะคะน้ำหนักประมาณไม่เกิน 170ถึง200 โลนะคะขอโทษค่ะไม่เกิน 200 โลนะคะเนี่ยค่ะฟอร์มต้นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะปกติไซส์นี้จริงๆทางสวนจะเปิดราคาคือปีหน้านะคะแต่ว่าถ้าท่านใดนะคะอยากได้ต้นใหญ่หน่อยก็ลองแวะมาชมได้นะคะ วันนี้ลูกค้าก็รับ2ต้นนะคะตอนนี้เรากำลังขนต้นกล้าให้ลูกค้าค่ะฟอร์มต้นตรงนะคะสวยค่ะไซส์นี้สามารถลงดินได้เลยค่ะดูแลง่ายด้วยนะคะมะลิชอบน้ำนะคะเน้นให้น้ำทุกวันหรือวันเว้นวันหรือว่าให้ดินชื้นๆหน่อยนะคะเขาจะโตดีค่ะแต่ถ้าไม่ให้น้ำต้นอาจจะโตช้าหน่อยนะคะเนื่องจากว่ามะลินะคะมีใบที่ใหญ่หนาแล้วก็แทบจะไม่ทิ้งใบเลยจะกินน้ำเยอะคายน้ำเยอะนะคะอย่างถุงไซส์นี้นะคะถ้าลูกค้ายังไม่สะดวกที่จะลงนะคะสามารถเลี้ยงในถุงได้อีกประมาณ2ปีเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ขนต้นที่2ได้แล้วนะคะ ทางสวนก็จะใช้ผ้าสอดล่างนะคะแล้วก็ใช้แมคโครยกนะคะเนื่องจากว่าน้ำหนักเขาเยอะหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดสนใจนะคะเรียนเชิญแวะมาชมสวนได้นะคะสวนตั้งอยู่ที่ตำบลคลองจินดาอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเปิดบริการทุกวันเลยค่ะตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะช่วงนี้นะคะผลมะลิแก่นะคะเริ่มร่วงแล้วนะคะทางสวนก็ยังมีผลมะลิ สุกให้ชิมฟรีทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ แวะมาเที่ยวกันได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ